สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA Channel กันอีกเช่นเคยจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้จ้าพี่น้องจ๋าปูนาจะพาเพื่อนๆมาเว้าถึงหัวอกเมียฝรั่ง Ep สองนะคะ ต้องฟังให้จบนะคะ ถ้าฟังไม่จบเราจะไม่รู้เรื่องนะคะ มาติดตามกันค่ะ มาติดตามกันต่อ Ep สองกันนะคะ ว่าหัวอกเมียฝรั่งนี้จะจบก็ยังไงนะคะ แม่ของน้องพ่อแม่ของน้องบอกว่า ไปเอายังผัวฝรั่งจนๆไปยังจะไปเอาคนรวยๆไปหาคนดีๆน้องเพิ่นก็เลยบอกว่า หนูมีลูกอยู่สองคน แฟนหนูบ่เคยบ่นบ่เคยว่าว่าหนูมีลูกติดแล้วก็เขารับผิดชอบเขาส่งเสีย ให้ทุกเดือนเขาส่งเสียให้ พ่อกับแม่ทุกเดือนถึงมันจะไม่มากแต่เขาก็มีใจที่ส่งให้น้องก็บ่อธิบายให้พ่อแม่ฟัง โอ้ยเงินแค่นี้มันบ่พอใช้พ่อแม่ก็บอก มันบ่พอใช้ทำอันถ้าสิรับผิดชอบจริงๆบ่เป็นหยังจังบ่ฝากเงินมาสร้างบ้านสร้างช่องซื้อรถซื้อลาซื้อไร่ซื้อนาซื้อทงซื้อทองน้องเพิ่นบอกว่าฝรั่งมันก็บ่ได้รวยกันทุกคนแม่แล้วที่นี่วาสนาคนเฮามันก็มันก็แข่งกันบ่ได้จ้าน้องอธิบายนะเป็นหยังต้องมากดดันหนูอ่า หนูมีลูกติดเพิ่นมาเอาหนู เป็นลูกเป็นเมียก็คือบ่ดีใจเป็นหยังต้องมากดดันให้ชีวิตหนูต้องอ่าไปเลิกกับคนที่ดีๆคนดีๆทุกมื้อนี่หายากน้องเพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะบอกให้พ่อแม่ฟังโอ้ยพี่น้องมันตะเหลือตนเนาะเว้าแล้วก็ได้พ่อแม่ก็เนาะเฮ้ยจะมันโพดเกินเนาะคนไทยเฮานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยจำได้บ่ค่ะตอนที่น้องเพิ่นอยู่เมืองไทยนั่นตอนที่สามีเพิ่นยังบ่ทันไปแต่งงานคือตอนที่แบบว่า ยังแบบว่าติดต่อกันอยู่นั่น อัน พ่อแม่ก็กดดันเนาะว่าเลิกเลิกเลิก อันฝรั่งจนจนงองๆแงกๆนี่ไปเอาเฮ็ดหยังไปหาฝรั่งรวยๆน้องเพิ่นก็เกือบแบบว่าเกือบเลิกไปแล้วตอนที่ตอนที่อยู่เมืองไทยนะพ่อ น้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นคิดว่าฝรั่งอันแฟนเพิ่นน่ะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเพิ่นก็คิดเนาะเพิ่นก็บ่รู้ว่าอ่าเพราะว่าเพิ่นเห็นแต่อันเพื่อนบ้านที่แบบว่ามีแฟนฝรั่งนำกันนี่แบบว่าขอเงินเท่าใดก็ได้ขอแสนก็ได้แสนขออ่าขอหยังก็ได้จั่งซั้นจั่งซี้นะมันก็เลยกลายเป็นการเปรียบเทียบน้องเพิ่นก็โดนกดดันทั้งจากพ่อจากแม่เพิ่นก็เลยเอ๊ะเป็นหยังแฟนเฮาคือบ่ให้คือแฟนคนอื่นน้องเพิ่นก็คิดเนาะก็คิดว่าจะเลิกแล้วก็สิไปทำงานบาร์แล้วก็ไปหาผู้ใหม่สิน้องก็เลยแบบโอ้ยเกือบตัดเกือบตัดสินใจเลิกแต่พอหลังจากที่เพิ่นนั่นแหละตกลงกับแฟนว่าอ่าถ้าอยากให้น้องเพิ่นมาอยู่ต่างประเทศจริงๆก็มาขอเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ขอแต่งงานกันให้แบบว่าขอขอสินจงสินสอดนั่นล่ะก็เลยได้สินสอดแสนหนึ่งน่ะหลังจากที่น้องมาทำงานเพราะว่าเพื่อบ่อยากให้พ่อแม่คิดมากน้องก็อันยอมเว้ากับสามีแต่ดีหน่อยสามีน้องเพิ่นก็แบบว่าอัน ยอมจ่ายหนึ่งแสนบาทแล้วก็จัดงานแต่งงานให้แปลแบบว่าเป็นอัน เป็นเป็นพิธีให้จังซี่เนาะจ้ะเพิ่นก็เลยว่าอ่าหลังจากนั้นเพราะว่าอันน้องเพิ่นก็มีลูกติดสองคนอายุก็สี่สิบแล้ว สามีเพิ่นก็เป็นคนดีเนาะสามีคนดีมาก เขาก็หาเช้ากินค่ำก็น้องเพิ่นก็อธิบายว่าช่วยเหลือทุกอย่างลูกติดกับเขาก็รับผิดชอบจังซี่อ่าแค่นี้อ่าน้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นพอใจแล้ว คือบ่บ่ต้องขออิหยังอีกมากมายนะพี่น้อง อันถ้าเป็นคนไทยที่มีลูกอ่าแบบว่าถ้ามีลูกติดจากสามีเก่านี่แบบว่าสามีเก่าเนี่ยเขาบ่เลี้ยงอยู่แล้วคนไทยเฮานั่นน้อยมากที่จะมาเลี้ยง แต่ว่าฝรั่งทั้งที่บ่แม่นลูกของเขาเขาก็ยังต้องรับเลี้ยงเขาน้องเพิ่นก็อธิบายให้พ่อให้แม่ฟังนะแต่เขาไปร่ำรวยจะใช้ชีวิตแบบหรูหราแต่แบบว่าอ่าสังคมเอ่อสังคมบ้านนอกเฮานี่เป็นหยังต้องแข่งกันอ่ากันด้วยแบบว่าฐานะ เป็นหยังต้องมาโอ้อวดกันการคือการที่อยู่สังคมแบบนี้ อันมันมันเครียดเนาะมันเครียดแบบว่าสังคมมันนอกมาอยู่กันแบบนี้แข่งอวดร่ำแข่งรวยบ่คิดว่าสังคมเมืองไทยจะเป็นจังซี่เนาะปูนาก็บ่คิดนะบ่คิดว่าจะเป็นจังซี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นเครียดเครียดมากๆเนาะคือน้องเพิ่นบ่อยากจะกลับบ้านเลยแต่ว่าเพิ่นก็จำเป็นต้องส่งเงินไปเมืองไทยเพราะว่าหยังเพราะว่าลูกยังอยู่ที่เมืองไทยเนาะน้องเพิ่นบอกเพิ่นเครียดมากเครียดจริงๆไม่รู้จะทำยังไง คือมันมีตัวอย่างนะพ่อแม่บางคนในหมู่บ้านนะไปไอ้ไปแบบว่าอ่า ไปได้ยินข่าวว่าลูกสาวมีอ่าแฟนเป็นฝรั่งแล้วก็ไปยืมเอาเงินธกสพี่น้องบ่ทันได้ปรึกษาลูกเลยก็ไปกู้เงินธกสนี่มาซื้อรถปิกอัพแล้วก็เอามาผ่อนของเข้าบ้าน ลูกสาวก็เว้าบ่ออกค่ะพี่น้องจ๋าก็ต้องไปแบบกดดันสามีอีกทีหนึ่งว่าอยากได้เงิน จากสามีสามีก็ส่งเงินมาให้มาใช้หนี้ใช้สินให้พ่อแม่ อันคือแบบว่าคนในครอบครัวของน้องเพิ่นก็อ่อนไหวคือพ่อแม่นี่ก็อ่อนไหวเนาะอ่อนไหวว่า เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังลูกสาวบ้านอื่นเพิ่นคือได้เงินมาง่ายแท้เป็นหยังลูกลูกเจ้าของนี่คือบ่คือทาบ้านแต่เมืองเพิ่นก็น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่าคือแบบว่าอ่าพูดทำนองว่าคนที่อ่าอื่นเขาเป็นหยังคือได้ประมาณนี้คือได้นั่นได้นี่ คือผู้หญิงไทยแต่เฮาเนาะผู้หญิงไทยนี่ชอบไปกดดันอันอ่าสามีเพราะว่าหยังเพราะว่าเขาบ่เคยมาอยู่เมืองนอกพี่น้องน้องเพิ่นก็เลยบอกส่วนใหญ่แล้วอ่าเขาบ่เคยเดินทางมาอยู่เมืองนอกนะอันสามีคอยส่งเงินให้ใช้อยู่เมืองไทยอ่าแล้วก็ก็เลยไม่รู้ความเป็นอยู่ที่นี่ว่ามันเป็นจั่งใดน้องเพิ่นก็เลยว่าอธิบายให้พ่อแม่ฟังพอได้เขาได้มาอยู่เมืองนอกจริงๆนี่เขาเห็นใจสามีพี่น้องจ๋าอ่า เหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เมื่อก่อนเคยคิดคือกันนะน้องมันก็บอกแต่ก่อนก็เคยคิดคือกันว่ามาอยู่เมืองนอกนี่ อันเป็นหยังแฟนตัวเองคือบ่ส่งเงินให้คือผู้อื่นพอตัวเองมาอยู่เมืองนอกเห็น อ่าการดำรงชีพอยู่ในเมืองนอกนี่เห็นการเก็บออมเงินที่นี่คือเกรงใจสามีเป็นทวีคูณนางก็รู้สึกว่าฮักสามีเป็นทวีคูณจะต้องหาแบบว่ารายได้ช่วยนางก็เลยคิดว่าจะหารายได้ช่วยสามีอีกทางหนึ่งเพราะว่าคิดว่าพ่อแม่เขาแท้ๆเขายังบ่ส่งเงินให้เลยแต่ว่าเขาเป็นหยังต้องมารับผิดชอบลูกของเจ้าของสองคนแล้วก็ส่งเงินให้พ่อแม่พ่อแม่ทั้งบ้านใช้อีกน้องเพิ่นก็เห็นใจสามีแบบว่าบ่จักสิว่าจั่งใดเนาะแบบว่าพ่อแม่ก็บ่เข้าใจน้องเพิ่นก็พยายามอ่าบอกครอบครัวให้เข้าใจว่าอ่า อย่าไปคาดอีหยังว่าอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะให้อ่า เฮาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเงินที่ทุกบาททุกสตางค์ที่เขาได้มาเขาทำงานหนักฉะนั้นพวกผู้หญิงไทยที่อยู่เมืองไทยเขาบ่เคยคิดเขาบ่เคยมาอยู่เมืองนอกเขาได้สามีฝรั่งสามีฝรั่งกะไปอยู่เมืองไทยเขาบ่คิดว่าการมาอยู่เมืองนอกมันจะลำบากขนาดไหนเวลาเขาอยากได้เงินอยู่เมืองไทยเขาก็ขอขอขอสามีสามีก็ให้ว่ามันเถาะเพราะว่าการที่ฝรั่งไปอยู่เมืองไทยนั่นอ่าเงินนั่น ถึงฝรั่งมาอยู่เมืองนอกประเทศเขาเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะมาดีแต่พอไปอยู่เมืองไทยเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีแล้วก็ผู้หญิงไทยไม่รู้ไงก็ขอขอพ่อแม่ก็กดดันลูกก็ขอผัวก็จะเป็นจังซี่พี่น้องโอ้ยน้องเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยพี่เอ้ยหนูละกดดันอยู่เสียจังใดจะแม่นพ่อแม่เพิ่นก็กดดันหนูหนูเลยจะเฮ็ดจังใดปูนาก็เลยแนะนำนะพี่น้องปูนาก็เลยแนะนำ แนะนำว่า อ่าเมียฝรั่งนะคะต้องทำใจเฮาอย่าไปใส่ใจสังแบบว่าอย่าไปใส่ใจกับสังคมที่มีวัตถุ เอ่อมาก่อนความเป็นมนุษย์ก็เลยบอกน้องเพิ่นไปว่าโตเฮานี่นะรู้ว่ากำลังเฮาน่ะมีมากน้อยแค่ใดสังคมทุกมื้อนี่คือเห็นวัตถุก่อน คือเห็นวัตถุก่อนน่ะไม่สนใจศีลธรรม ตามนั้นเลยพี่น้องวัตถุนี่มาก่อนเลยไม่สนใจศีลธรรมจะมัวไปสและเราจะไปสนใจจะไปใยทำไมใช่ไหมน้องก็ก็เลยบอกพี่น้องว่ามนุษย์ทุกคนต้องทำงานต้องใช้ความสามารถของตัวเองไม่ใช่ว่าไปจับมือเปล่าเพราะว่ามันจะอยู่กับเราไม่นานความภาคภูมิใจก็ไม่มีนะคะถ้าไปขอผู้อื่นเกินไปส่วนคำพูดคนรอบข้างมันอาจจะทำให้เฮาอึดอัดลองเล่าชีวิตความเป็นอยู่ของเฮาให้เขาฟังบนพื้นฐานความเป็นจริงก็เลยบอกทีถ้าพูดแล้วบ่ฟังก็เป็นเรื่องของเขาก็บอกไปเนาะ ส่วนโตนะคะแบบว่าอ่า อ่าคือส่วนตัวปูนานี่นะคือผ่านอะไรมาเยอะนะถ้าไปสนใจคนรอบข้างมันจะทำให้เฮาเป็นทุกข์นะคะฉะนั้นนะคะอ่า เอ่อเราอย่าไปสนใจคนรอบข้างนะคะมาก ความสุขมันอยู่ที่ตัวเรานะคะอยู่ที่ครอบครัวอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ดูแลครอบครัวเราอย่าไปใส่ใจคนรอบข้างอย่าไปใส่ใจคนไอ้ที่มาบอกให้เฮาแบบว่าเป็นทุกข์พี่น้องก็เลยบอกน้องเพิ่นไปอย่าให้คนทางเมืองไทยคาดหวังกับเฮาว่าจะต้องเป็น ผู้ให้อย่างเดียวก็เลยบอกทำหน้าที่ในการดูแลอุปการีนั้น เราต้อง ยังคงทำแต่ต้องอยู่ในพื้นฐานที่พอเพียงตามฐานะและตามสภาพของเราก็บอกน้องไป มันก็ต้องดูว่าคือสามีเรามาอยู่กับเขาเราก็สงสารเนี่ยค่ะก็มาเล่าให้ฟังนะชีวิตมันไม่ได้เลิศหรูนะคะมาอยู่เมืองนอกนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่ามาแล้วโชคดีทุกคนนะคะเอามีมีข้างหลังภาพเดินผ่านด้วยนะคะนี่ค่ะก็เอาชีวิตมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าหัวอกเมียฝรั่งนะคะ คนไทยที่อยู่เมืองไทยส่วนมากที่ได้ผัวฝรั่งแล้วไม่เคยมาอยู่เมืองนอกคิดว่ามันจะสบายไงเขาไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะค่าใช้จ่ายค่าอะไรทุกอย่างมันแพงหมดค่าบ้านค่าภาษีค่าประกันโน่นประกันนี่มันแพงหมดนะแต่ผู้หญิงเราที่ได้สามีฝรั่งนะคะที่ผู้หญิงไทยได้สามีฝรั่งแล้วไม่เคยมาเมืองนอกเขาไม่รู้ไงเขาก็คิดว่าเออสามีก็คงจะมีเงินแล้วก็ขอขอขอพ่อแม่ก็อ่าขออะไรก็ไปละเห็นไหมไอ้ลูกได้ยินข่าวว่าลูกมีแฟนฝรั่งก็ไปอ่ะไปยืมธกสซื้อลงซื้อรถไปรอนี่มันก็เป็นแบบโอ้ยไม่หนาบ่หนาคิดนะพี่น้องเนาะปูน่าก็บ่คิดว่าคนไทยนะจะเป็นแบบหลายๆคนจะเป็นอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้นะอีกมุมหนึ่งนะคะ มันก็ยังมีพ่อแม่ที่มีความคิดแบบนี้อีกเยอะนะก็เห็นใจลูกมั่งนะคะพี่น้องพ่อแม่เอ้ยเห็นใจลูกมั่งมาอยู่เมืองนอกบ่แม่นว่าสุขสบายเด้อจ้ะเนี่ยค่ะเห็นใจลูกแน่มาอยู่เมืองนอกนี่มันต้องมาเริ่มเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะเราต้องมาเริ่ม ปรับตัวเข้าสังคมมาเรียนภาษามาเข้ากับโอ้ยหลายๆอย่างบ่แม่นง่ายๆเด้อพ่อแม่เอ้ยต้องเห็นใจลูกแน่มาทำงานงองงอมันเมื่อยแต่ได้จังนี้ค่ะเอามาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ต้องเห็นใจเมียฝรั่งมั่งนะคะเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ น้องเพิ่นก็ว่าว่าเพิ่นเลี้ยงทำงานเลี้ยงครอบครัวมาตลอด ตั้งแต่ก่อนจะได้ผัวฝรั่งมานะ อันถึงมันแบบว่าน้องเพิ่นบอกว่าถึงมันจะได้เงินหน่อยแต่ว่าน้องเพิ่นก็รู้สึกภูมิใจมากมันทำให้รู้จักประหยัดเพิ่นว่าประหยัดใช้ประหยัดกินเพราะว่ากลัวเงินไม่เหลือให้ลูกเพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นห่วงลูกเนาะคือแบบว่า อ่าพ่อแม่นะคือพ่อแม่บางคนนะต่างแถวต่างจังหวัดนะ อยากจะขอร้องพ่อแม่เนาะอย่าเอาลูกไปเปรียบเทียบด้วยจ้ะพ่อแม่เอ้ยลูกแต่ละคนนี่นะ อัน มัน มันจะไปเปรียบคนอื่นบ่ได้อะเพราะว่าคนเฮาน่ะมันบุญวาสนามันสร้างมามันบ่คือกันเด้จ้ะ ขนาดมือนี่มือแต่เฮานี่ห้านิ้วมันก็ยังบ่เท่ากัน แม้แต่ว่าอันพ่อแม่ พ่อแม่ก็ยังแบบว่า ก็คิดเบิ่งเจ้าของคือคือเจ้าของเป็นพ่อแม่เป็นหยังคือบ่พาลูกร่ำลูกรวยตั้งแต่กำเนิดเป็นหยังต้องมาบังคับลูกว่าเป็นหยังอัน ลูกถึงไปได้ผัวจนจน ถ้าสมมุติว่าพ่อแม่พาลูกร่ำรวยมาตั้งแต่โดนๆพู้น ขยันทำมาหากินลูกเกิดมาลูกก็จะบ่ได้ลำบาก ต้องมองพ่อแม่ก็ต้องมองตัวเองก่อนได้บ่จ้า อย่าว่าแต่ลูกโทษลูก ถ้าพ่อแม่แบบว่ามีอ่าทำงานหนัก แบบว่ามีฐานะมาก่อน ลูกเกิดมาลูกก็จะบ่ได้ลำบากก็ต้องมองย้อนเจ้าของมั่งอย่าไปโทษแต่ลูกเด้อจ้าลูกก็บ่แม่นว่า อั่นลูกบ่อยากได้สามีดี ลูกก็อยากได้สามีรวยๆคือคนอื่น แต่ว่ามันก็มันก็ไปแข่งกันบ่ได้เดะพ่อแม่เอ้ยก็เข้าใจลูกแหน่เด้อจ้ามันบ่ของหมู่นี้มันไปแข่งบุญแข่งวาสนากันบ่ได้มันอยู่ที่บุญวาสนากันเนาะพ่อแม่เอ้ยก็เข้าใจลูกแหน่แต่ละคนมันก็มันก็บ่คือกันนะทำบุญมาคือกันต้นทุนคนเรามันเกิดมาบ่คือกันก็อย่าไปเอาลูกไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น เพราะว่ามันเฮ็ดให้ชีวิตลูกมาอยู่เมืองนอกน่ะมันกดดันเด้พี่น้อง อั่นมันยิ่งแบบว่าบางคนน่ะมันได้แบบว่ามาเจอสามีแบบว่าที่แบบว่าเขายังบ่พร้อม แต่ว่าเขาก็อุตส่าห์เอาเรามามาดูแลเราอย่างดีมาเอาเรามาเลี้ยงมาเกียเอาเรามาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกมันก็บุญหัวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยก็อย่าสิเว้าให้ลูกหลายแหน่เถาะก็เห็นใจลูกแหน่เถาะเพราะว่าหยังเพราะว่าการที่เดินทางมาเมืองนอกนี่บ่แม่นว่าอ่าชีวิตจะได้มาสุขสบายเด้พี่น้องจ๋าพ่อแม่เอ้ยก็เข้าใจลูกนะต้องมาเริ่มต้นใหม่เด้จ้ะต้องมาอั่นปรับตัวเองเข้ากับอั่นอั่นประเทศของเขาคนของเขาวัฒนธรรมของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาปรับตัวบ่แม่นง่ายๆอั่นบ่มีเงินเนี่ยบ่มีผู้ใดช่วยเดะพี่น้องแต่ว่าอยู่เมืองไทยบ่มีเงินเราก็ยังมีข้าวในเล้ากินเดะจ้ะแต่ว่ามาอยู่เมืองนอกถ้าบ่มีเงินนี่ตายอย่างเครียดเดะจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่าเราสิไปพึ่งผู้ใดมันก็ยากเพราะว่าสังคมคนไทยเมืองนอกทุกมื้อนี้มันมันพึ่งกันบ่ได้จ้ะแม่นแต่เห็นคนแก่โตคนไทยหลอกคนไทยกันเยอะแยะนะจ๊ะพี่น้องอยากจะเว้าให้ฟังนะคะ การเดินทางมาอยู่เมืองนอกมันหัวเดียวกระเทียมลีบ ต้องเข้าใจลูกแหน่เด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยผู้อยู่เมืองไทยก็ได้ ลูกมาอยู่เมืองนอกต้องมาต่อสู้ดิ้นรนบ่แม่นมาต่อสู้ดิ้นรนอั่นกับอั่นอั่นหลายๆอย่างมันต้องหลายๆอย่างมันต้องมาต่อสู้กับคนหลายๆเชื้อชาติไหนต้องมาปรับตัวต้องมาโอ๊ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมันต้องภูมิใจเดะลูกมาอยู่เมืองนอกนี่ต้องภูมิใจเดะถึงเขาสิมาได้สามีบ่บ่ร่ำบ่รวยคือคนอื่น แต่ว่าก็ต้องภูมิใจกับลูก ที่ลูกได้มาเดินทางมาอยู่เมืองนอกบ่แม่นง่ายๆเดะพี่น้องอีพ่ออีแม่เอ้ยลูกกว่าจะได้มาอยู่เมืองนอกนี่มันอื้อ มันต้องเก่งอีหลีเด้สิบอกให้ ฉะนั้นก็ พยายามเห็นใจลูกมั่งเด้อค่ะอย่าอย่าแต่เอาลูกไปเปรียบเทียบกับคนอื่น มันมันเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้ลูกนั่น มีความแบบ กดดันแล้วมันบ่มีความสุขนะคะกะนี่ค่ะ ก็ฝากเห็นใจลูกแหน่เด้ออีพ่ออีแม่เด้อเนาะก็นี่แหละค่ะ สังคมชีวิตเมียฝรั่งเนาะ มันไม่ได้สบายกันทุกคนนะคะ เดี๋ยว บางคนก็เจอปัญหามากมายดีนะน้องเพิ่นมาเจอแฟนเป็นคนดีแต่บางคนมาแล้วเจอแฟนบ่ดียังแย่กว่านี้เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยกะ หัวอกเมียฝรั่งต้องเข้าใจกันมั่งนะคะ ตอนนี้นะคะพี่น้องจ้าน้องเพิ่นก็ยังอยู่เมืองนอกนะคะแล้วก็ทำงานช่วยกันทำงานกับสามีแล้วก็ ส่งเงินไปให้พ่อให้แม่ ทุกเดือนค่ะเพราะว่า น้องเพิ่นก็ยังรับผิดชอบพ่อแม่แล้วก็ส่งลูกเพราะว่าลูกยังเรียนหนังสืออยู่แล้วก็ สามีก็บ่ได้มี สามีก็บ่ได้มีลูกนำกันจ้ะเพิ่นบ่ได้มีลูกก็เลยแบบว่า อ่าต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินสร้างฐานะปูนาก็แนะนำว่าเอออย่าไปใส่ใจคนอ่าภายนอกอย่าไปใส่ใจคนรอบข้างเฮาดูแลสามีดูแลเราครอบครัวเราดีที่สุดอย่าไปแข่งอย่าไปขันมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ปูนาก็แนะนำน้องอย่าไปคิดมากนะคนเราเนาะอ่า ทำให้ตัวเรามีความสุขอย่าไปใส่ใจคนรอบข้างเพราะมันจะอย่าเอาความคิดของผู้อื่นเข้ามาในบ้านมันจะทำให้เราเป็นทุกข์แล้วเราจะทะเลาะกับสามีเดี๋ยวจะเอาคนอื่นเข้ามาเปรียบเทียบมันจะทำให้สามีเราอ่า อ่า มาทะเลาะกับเราเราจะไปทะเลาะกับสามีมันอย่าเอาเรื่องอะไรที่แบบว่านอกบ้านเข้ามาในบ้านมันจะเฮ็ดให้ครอบครัวไม่มีความสุขปูน่าก็แนะนำน้องไปจังซี่เนาะแล้วก็ ขยันทำมาหากินแล้วก็เก็บหอมรอมริบ ใช้เงินอย่างประหยัดอย่าไปใช้เงินอย่าง ฟุ่มเฟือยอย่าไปแบบว่าใช้จ่ายโดยที่ ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่า เราก็รู้ว่าเรามาจากสังคมแบบไหนเรามาจาก ฐานะทางบ้านเราเป็นยังไงเราอะไรเราต้องรับผิดชอบอยู่เราก็ต้องคิดหลายๆอย่างปูน่าก็แนะนำน้องไปเนาะ ก็เนี่ยค่ะพี่น้องชีวิตหัวอกเมียฝรั่งมันไม่ได้ ประสบผลสำเร็จกับทุกคนนะคะก็อย่าลืมนะคะผู้ใดมักคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากแชร์แชร์แชร์เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ